Philodendrons Philodendrons เป็นพืชต้นไม้ที่น่าทึ่งโดยมีใบที่งดงาม และดูสดใส พวกเขามีลักษณะใบที่หลากหลาย และมีขนาดต่างกันซึ่งทำให้พวกเขาเป็นตัวเลือกที่นิยมสำหรับการตกแต่งในบ้าน อีกทั้งพวกเขายังเป็นพืชที่ต้องดูแลง่ายโดยทั่วไป ซึ่งเป็นข้อดีสำหรับคนรักพืชอีกด้วย Philodendrons ยังเป็นพืชที่เหมาะสำหรับการปรับปรุงคุณภาพอากาศในบริเวณในร่ม เนื่องจากพวกเขามีความสามารถในการดูดซับสารพิษจากอากาศได้ นอกจากนี้พวกเขายังเป็นพืชที่สามารถเติบโตได้อย่างรวดเร็วในสภาวะแสงน้อย ดังนั้นการเลือกใช้ฟิโลเดนดรอนเป็นพืชตกแต่งในบริเวณที่มีแสงน้อยสามารถเป็นทางเลือกที่ดีได้แน่นอน อีกสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Philodendrons คือความหลากหลายของพันธุ์พืชที่มีอยู่ มีฟิโลเดนดรอนที่มีใบเล็กเรียกว่า PhilodendronsDerra และมี Philodendrons ที่มีใบใหญ่ และใบหนาเรียกว่า Philodendrons monstayra นอกจากนี้ยังมีฟิโลเดนดรอนที่มีลำต้นยาว และเหลืองเรียกว่า Philodendrons limium แต่ละพันธุ์มีเสน่ห์ และความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองที่น่าติดตาม และสะสมใจชื่นชอบ ไม่น่าเชื่อว่า Philodendrons ยังมีคุณสมบัติที่น่าสนใจในด้านการปรับสภาพอากาศในบริเวณในร่มด้วย พวกเขามีความสามารถในการลดระดับอนุภาคสารพิษ และสารต่างๆในอากาศ เช่น Philodendrons สามารถช่วยลดปริมาณฟองน้ำ และโซลาร์เซลล์จากอากาศภายในบริเวณในร่มได้ ซึ่งทำให้อากาศในบ้านมีความสะอาด และสดชื่นมากขึ้นได้ นอกจากนี้ Philodendrons ยังมีสารสกัดที่ช่วยลดความเค็มของอากาศได้ด้วย ดังนั้นการมีฟิโลเดนดรอนในบ้านอาจช่วยเพิ่มคุณภาพของอากาศ และสุขภาพของผู้อยู่อาศัยได้ในทางกลับกันด้วยครับ Philodendron are stunning houseplant known for their lush foliage and easy care. They come in various shapes and sizes, making them popular choices in indoor decoration. Plus, they're generally low maintenance, which is always a plus for plant lovers.